บริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
ครูปัชฌาย์อาจารย์
ครูบาอาจารย์
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
บอกชื่อเพิ่นแน่นี่ เพิ่นไทย
คุณครับ
ไทย ได้ล่ะ
และเจ้าภาพ
เพิ่นหมุนตลอด
ว่าหมุนไม่ไหวแล้ว ว่าร้อนหน้าแล้วเนี่ย
โรงทานไส้กรอก
ไส้กรอกวุ้นเส้น บอกชื่อเพิ่นแน่
คุณหยังท่าน
ของคุณแม่แอม
แม่แอม แม่แอม แม่แอมครับ แม่แอม
โรงทานไส้กรอก
โรงทานไส้กรอกวุ้นเส้นครับ มาโรงทานหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฑโฒครับ
ต่อยอดพี่น้อง อยากต่อยอด ผู้ใดอยากจะสูงกว่าหมู่ ต่อยอดได้นะครับ หลังจากต่อยอดแล้ว